อยู่โฮมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมผมเอกนะครับวันนี้จะมารีวิวสินค้าให้ดูกันนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลื่อยโซ่ยนต์นะครับผมจากแบรนด์ NASH นะครับผมว่ามีตรงไหนน่าสนใจบ้างมีข้อดียังไงบ้างแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงนะครับผมโอเคมาดูเจ้าเครื่องตรงหน้านี้ก่อนนะครับผมว่ามีตรงไหนที่ควรรู้ไว้บ้างสำหรับมือใหม่เนาะนะครับผมมาถึงเนี่ยเราจะได้เครื่องหน้าตาแบบนี้ออกมาเลยนะครับผมภายในกล่องนะฮะแต่ว่าจะต้องมีการประกอบนิดนึงนะครับซึ่งการประกอบเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรามีคู่มือคู่มือพร้อมสรรพนะครับพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมที่อยู่ภายในซองนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกน็อตประแจต่างๆนะครับผมเรามีให้ครบถ้วนเลยฮะโอเคฮะเรามาดูที่ตัวฟังก์ชันของเครื่องกันบ้างนะครับผมก่อนที่จะลงไปสู่ของ detail นะฮะฟังก์ชันของเครื่องนะครับผมง่ายๆเลยเป็นเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับผมมาตรฐานที่ทั่วไปเขาใช้กันเชื่อว่าช่างหลายๆท่านเนี่ยหรือว่าเกษตรกรหลายๆท่านที่เคยใช้งานเครื่องนี้เนี่ยน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับผมเครื่องยนต์สองจังหวะนะครับผมตัวนี้นะครับแรงม้าอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า แรงม้านะครับผมเป็นแรงม้าที่อยู่ในระดับมาตรฐานนะครับผมใช้งานกับต้นไม้ขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ได้เลยนะครับผมส่วนตัวขนาดของตัวบาร์นี่ผมขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้จะเป็นซองนะฮะ ของตัวบาร์ตัวนี้นะครับผมจะอยู่ที่ขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดมาตรฐานเลยนะครับคล้ายๆกับ เครื่องเจียร์นะครับผมถามว่ามีเล็กกว่านี้ไหม มีนะครับจะเป็นสิบนิ้วเล็กกว่านี้คือสิบนิ้วแต่อันนี้คือไซส์มาตรฐานนะครับที่เขานิยมใช้กันนะครับโอเคตามมาด้วยตัวระบบสตาร์ทนะครับผมยังคงเป็นสตาร์ทแบบคันชักนะครับผมเป็นลานเบานะรอบนี้เป็นลานเบามาแล้วนะครับผมตัวการบำรุงรักษาก็ง่ายมากๆเลยถ้าเกิดว่าเกิดการฝืดเคืองติดขัดตรงนี้เนี่ยสามารถหยอดน้ำมันตรงลานได้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยส่วนเรื่องของการใช้งานเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละนิดเลยแล้วกันว่ามีตรงไหนที่น่าดูกันบ้างนะฮะโอเคมาจนถึงฝั่งนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกเป็นกระเป๋าสุญญากาศนะครับผมเป็นช่องลมเป็นแรงดันนะครับผมก่อนจะใช้งานเนี่ยเราจะต้องกดเข้าไปก่อนนะครับผมเพื่อปั๊มดึงน้ำมันออกจากถังนะครับผมเพื่อให้เข้าสู่เครื่องยนต์นะครับผมอะไรครับตรงนี้เนี่ยครับจะเป็นตัวโช้คนะครับผมที่เอาไว้สำหรับการเปิดนะครับเพื่อให้น้ำมันเนี่ยไหลเข้าสู่ตัวคาบูนะครับผมทำให้เครื่องใช้งานง่ายซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีสาธิตให้ดูนะครับในตอนใช้งานจริงนะครับผมว่าใช้งานกันยังไงในครั้งแรกนะครับผมด้านบนของเครื่องนะครับผมตัวนี้เนี่ยที่มีฝาวาล์วเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่ช่องเติมน้ำมันหรืออะไรนะครับผมอย่าเข้าใจผิดเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นช่องของกรองอากาศนะครับผมภายในด้านในนี้จะมีตัวกรองอากาศเข้ามาให้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ซึ่งการทำความสะอาดง่ายมากๆเลยเหมือนฟิลเตอร์แอร์เลยนะครับผมแค่ล้างน้ำหรือเป่าลมก็ได้นะครับผมทุกๆการใช้งานทุกครั้งเนี่ยหลังจากการใช้งานแล้วเนี่ยนำตัวนี้มาเป่าลมทำความสะอาดแล้วประกอบกลับเข้าไปใหม่นะครับผมโอเคมาจนถึงอีกด้านหนึ่งนะครับผมฝั่งนี้นะครับผมจะเป็นคันจับและ การใช้งานนะครับตัวนี้เนี่ยทำไมมีข้างล่างและข้างบนเนาะทำไมมีข้างล่างข้างบนก็คือข้างบนเนี่ยเป็น safety นะครับผมถ้าข้างบนไม่ถูกกดลงไปข้างล่างจะกดไม่ได้นะครับอ่ะผมลองกดให้ดู อันนี้ฮะผมไม่ได้กดข้างบนนะข้างล่างเลยกดไม่ได้นะครับผมกดข้างบนปุ๊บข้างล่างกดได้แล้วนะครับจะเป็น safety เพราะฉะนั้นเราต้องกำแบบนี้อย่างนี้เพื่อที่จะได้กระชับมือมั่นใจว่ากำแน่นนะครับจะได้เลื่อยจะได้ไม่หลุดมือเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยมันจะมีแรง torque พอสมควรเลยนะครับโอเคครับผมมาถึงฝั่งนี้นะครับผมจะเป็นช่องของการใส่น้ำมันแล้วนะครับผมจะเห็นว่ามีจุกปิดหลายอันมากเลยนะครับผมไม่ต้องงงนะครับว่าใส่อะไรเพราะว่าจะมีสัญลักษณ์บอกอย่างชัดเจนเลยอยู่ที่บริเวณเครื่องนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะใส่น้ำมันเป็น เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับผมวิธีการใส่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่สามารถใส่ลงไปได้เลยนะแล้วก็ใช้งานได้เลยอย่าเข้าใจผิดนะเราต้องมีการผสมก่อนนะครับผสมกับอะไรนะครับผมก็คือจะเป็นตัว auto lube นะครับผมของเครื่องสองจังหวะนะครับหรือ ทู ที คิดว่าช่างหรือว่าคนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน่าจะพอทราบมาอยู่แล้วนะครับผมว่าจะต้องใช้ตัวไหนผสมนะครับผม หนึ่งฝาต่อหนึ่งลิตรนะครับผม ผสมนอกนะผสมข้างนอกแล้วค่อยเข้าไปในเครื่องเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปผสมข้างในเนี่ยมันจะเกิดการตกตะกอนหรือว่าการไปเกาะที่ที่ขอบเครื่องได้นะครับผมโอเคจากช่องใส่น้ำมันนะครับผมจะเป็นช่องของการเติมน้ำมันหล่อลื่นนะครับหล่อลื่นอะไรนะครับหล่อลื่นของตัวใบโซ่ตรงนี้นะครับน้ำมันตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปเคลือบใบโซ่นะครับถามว่าใช้น้ำมันอะไรได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องยนต์ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นน้ำมันสำหรับเลื่อยโซ่โดยเฉพาะเลยก็ได้ที่ดูโฮมเราก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคภายในกล่องลืมแนะนำอีกอันนึงนี่ครับอันนี้เป็นกระบอกนะครับเอาไว้ใส่น้ำมันนะครับแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะสงสัยว่าเอ๊ะฉันจะเอานี้ไปเติมที่ปั๊มน้ำมันได้หรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ได้นะไม่ได้นะครับผมมันเล็กเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดูโฮมนะฮะเรามีขายเป็นตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเป็นแกลลอนใส่น้ำมันจาก NASH นะครับผมตัวนี้เนี่ย นำไปเติมที่ปั๊มน้ำมันได้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาแบ่งถ่ายตัวนี้เนาะเพื่อที่จะนำไปใช้หน้างานนะครับผมถ้าเราแบ่งนี้ไปหน้างานด้วยน่าจะไม่ไหวนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเครื่องตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงจะตัดต้นไม้ได้จริงหรือเปล่าครับไปดูกัน ครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวการใช้งานจริงนะครับผมของ NASH เลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับผมผมลืมบอกไปในช่วงแรกนะฮะว่าตัวนี้นะครับผมเรามีรับประกันหนึ่งปีเต็มนะฮะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยในคุณภาพนะครับผมถ้าไม่ดีจริงเราไม่กล้ารับประกันนะครับเอาละครับผมเท่านี้นะฮะผมขออนุญาตฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาอีกอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ดูโฮมไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมีสินค้าดีๆมาแนะนำต่อในรายการต่อไปนะครับผมผมขอตัวลาไปเท่านี้นะครับดูโฮมขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย